ป๊าป๊า
นะ
ป๊าลองแกล้งหลับดิ
นะ
แกล้งหลับดิ
อืม อืม
ป๊าแกล้งหลับหรือหลับจริงอะลูกดูสิ ทำไมลูก เรียกป๊าป๊าตื่นนะ เรียกป๊าป๊าตื่นสิ อืม อืมอืม อืม
เกรงใจพ่อ
เออ เรียกป๊าป๊าดิเออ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 เรียกป๊าป๊าเลย
เอ๊ะ
รองเท้ายืดหมดเลย
เช้านี้อากาศดีลูก
หม
ไม่เห็นควัน
ู มืดตึบ เหมือนจะเป็นควันเป็นหมอกเป็นไออย่างนี้ อันดู
โอ้โห
เดี๋ยวนี้คานเก่งจะตาย
เออ
พุ่งตัวเร็วเนาะ
อืม
งั้นเรียกป๊าป๊าจริงหรอไป
อืมไปหาแม่นะ
เรียกป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าตื่น ป๊าป๊าจริงครับผม โอ้โห คลิปเต็มไปหมดวันหนึ่งอัดไม่รู้กี่อัน
อืม
ยิ่งโตมันยิ่ง วีรกรรมเยอะ ตอนเล็กๆมันหลับอย่างเดียวไงเราไม่รู้จะถ่ายอะไรมัน อ๋อตอนนี้ มันกำลังซน ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย วาย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยไหนดูดิน้ำมูกไหลไหม ไหนดูดิน้ำมูกไหลเปล่า ยิ้มกัน ยิ้มให้แม่หน่อยจิ เขิน ไป เรียกป๊าป๊ามาชิ เรียกป๊าป๊าเรียกให้ป๊าป๊าอุ้มไป แม่อะไรล่ะ เอ๊ะหาว โอ้ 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 ปับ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  แม่ เรียกแม่ไหม โอ้โหโอ้มันเป็นยังไงหรอ โอ้มันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังสิ ไหนพูดมาสิมันเป็นยังไง วันนี้หนูตื่นเช้าใช่ไหม ตื่นมาเช้าหรอวันนี้ ยังไม่6 โมงดีเลยยังไม่7 โมงดีเลย ตื่นแล้ววันนี้อื้อป่ะเดี๋ยวดูดิ อื้อไปอื้อ กินนมไป3 ขวดนะ <laughs> เอาน้ำมากินก่อนกินนมไปเยอะละเอาจริงจริงจริงเอาน้ำมากินก่อน เอาน้ำมีไหน
อยากคุยอยากคุย
อย่าคุยอย่าคุย <laughs> กินน้ำก่อน กินน้ำ นี่ดิ นอนไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่เลยนะวันเนี้ย นุ่นหัวซุกไปเตียง <laughs> หมอนนุ่นตลกมากเลย Ozone อะ นอนดิ้น
อืม
วันนี้กินข้าว ต้มตำลึงใส่หมูนะลุงนะ ต้มตำลึงใส่หมู นะครับ กี่โมงดูสิ7 โมงเดี๋ยว7:30แม่ไปทำงานบ้านแล้วเนอะ อยู่กับป๊าป๊านะครับ เดี๋ยวว่า นี่ตื่นมาเล่นกับหนูก่อน นะ <laughs> วันนี้รถขยะจะมาเราต้องรีบขยะไปทิ้ง <laughs> มันไส้ตีน
อ่ะ
มันไส้มันชอบยกเท้าขึ้นมาแกว่ง
อืม
ไหนโชว์หน่อยสิ ไหนยกเท้าขึ้นมาหน่อยสิ ยกเท้าอันนี้มาให้ดูหน่อยสิแกว่งเนี่ย <laughs>
โอ้ แอร์มันน่า
พอแล้วมั้งเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ได้นะ เดี๋ยวจะกินข้าวไม่ได้นะ เช้าไปใช้แรงมั่งไปเล่นรถเล่นจัมเปอร์เนอะ จะได้กินข้าวเยอะๆหรือว่าไม่เหมือนตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นกินข้าวเยอะเลย ตอนเช้านี่โอ้โหกินไปร้องไห้ไป อิ่มนมอ่ะ งั้นก็กินข้าวสายๆ พอลูกพอละมาเอาน้ำมาให้แม่มาพอละกินเยอะ ดู เกือบหมดขวด ฝานมไปไหนหมด ฮะ อ่ะ ไปเข้าห้องน้ำก็รีบเข้า
อืม
ไปทำงานบ้าน กลางคืนไม่ยอมดูดจุบเลยกลางวันเนี่ยดูดกลางคืนไม่เอาจุบเลย ดื้อ ยังไงล่ะ
อืม ตุ้ง ตุ้ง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  เออ ดู แว เว็บ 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 ว้าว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  ตุ้ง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  อ่า
ดูมันดีดตัว
ดูดูดู
จำได้ละหัว ปูดตรงไหน ไปอีกเนอะเดี๋ยวหัวปูดเนี่ยนะ น่ะน่ะน่ะ เอาป้าเปิดม่านหน่อย ป้าเปิดบ้านแล้วอ้าวโหสว่างเลย
อืม
เออ
เออ อืม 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 อืมดูทำหน้าสิ
ไปอ่ะ
อืม
เป็นยังไงล่ะ
อืม
เนี่ยไปอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวหัวแตกอีก
อืมตกเตียงนะลูก
แม่ดิตรงเนี้ยชนขอบเตียงหัวแตกอ่ะ
เออ
เน
เฮ้ยี่
ยแผลเก่าอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดี
อ่ะแถวเนี้ย
สวัสดีตอนเช้า Good morning ป๊าป๊า เออ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี ให้ป้าเข้าห้องน้ำก่อน
เออ
เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน ดู
<laughs>
เป็นภาษาทักทาย ยิ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่จะตกเตียง โอ้ย ทำหน้าคิ้วแค่เหมือดทำไมครับผม น้อง ก็ยึกก็ยึกมาอีกอะเดี๋ยวมุมเตียงนี่เห็นไหมเนี่ย ไปเล่นทางโน้นไป เนี่ยหัวแตกอีกมาทางนี้ ไปไหนนั่นน่ะ แม่จะไปล้างแล้วมานี่ มานี่แล้ว เฮ้ จุ๋ม ฟิว มิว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  เนี่ย ไหนโอเคมาดิ โอเคเล็กไหน จะไปไหนหรอ จะไปไหนคะไปเดินเล่นแหละหรอ ไปเดินเล่นเหรอฟ้ามืดมืดครึ้มครึ้ม มองไม่เห็น แดดเลย มีแต่ควันพิษ เต็มไปหมดนะ คนใจร้ายมันเผานะลูกนะ เผากินพลาสติกนะ นอนนี่ดีกว่านอนที่นอนป๊าป๊าดีกว่า มานอนที่นอนป๊าป๊ากันดีกว่าเร็วมาแล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว มานี่แล้วหาแม่แล้ว ปวดเสียงป๊าป๊านี่ไม่เก็บเสียงเลยนะลุงเนาะ <laughs> ไม่มีเก็บเสียงเลยอ่ะเนาะ แมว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  กิ้งกิ้งกิ้งมาแล้ว กิ้งมาทางนี้ครับผมกิ้งมาทางนี้ครับผม มาเอาตนกิ้งมาทางนี้ออกมา งามฟึบฟึบฟึบนี่เนี่ย จะตกเตียง นี่นะ มาดูเนี่ย ไปอีกแล้วลูก เดี๋ยวชนมุมเก่าอันนี้มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวโดนมุมเดิมอีก ตุบจุ่ม ตาเอ๋ ตาเอ๋ ทำอะไร ทำอะไร <laughs> ทำอะไร หาตาแม่เนี่ย ครับผม จะไปไหนครับผม เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนครับผม เดี๋ยวไม่จะไปทำงานบ้านแล้วครับผม อันไหน ป้าไปเปิดผ้าม่านกันข้างนอกกันนะไป